สำหรับฝักบัวครบเซตจากแบรนด์ ALLTAKE รุ่นนี้ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีจากประเทศอิตาลีมาผสมผสาน โดยใช้เทคโนโลยีฝักบัวอาบน้ำแบบสายฝนไบโอนิกขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังทำสปาแต่ประหยัดน้ำมากขึ้น สามารถเลือกปรับรูปแบบการจ่ายน้ำได้ถึง สี่ แบบด้วยกัน ตอบโจทย์ทุกความต้องการเพราะมาแบบครบเซตพร้อมหัวฉีดชำระ โดยฝักบัวผลิตจากสเตนเลสและก็ผลิตจากทองเหลืองและชุบนิกเกิลและโครเมียมทนทาน มาในสีดำด้านหรูหราและทำความสะอาดง่ายค่ะ เรียกได้ว่าเป็นฝักบัวแห่งโลกอนาคตจริงๆค่ะ สำหรับฝักบัวรุ่นนี้จากแบรนด์ดาไบเพราะฝักบัวรุ่นนี้ได้นำคาร์บอนไฟเบอร์มาใช้ในการกรองน้ำ จึงสามารถขจัดคลอรีนได้แม้มีอนุภาคเล็กเพียงระดับนาโน พร้อมกรองน้ำอีกชั้นเพื่อต้านเชื้อแบคทีเรียซิลเวอร์อนินทรีย์จึงมั่นใจได้ในความสะอาดบริสุทธิ์ นอกจากนี้ยังมีดีไซน์สุดล้ำสามารถเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีชมพู หรือสีดำหน้าฝักบัวมีความกว้าง หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตร ถือง่ายเพราะมีน้ำหนัก สองร้อยสี่สิบ กรัม ใครที่ผิวแพ้ง่ายหรือแพ้น้ำบ่อยๆต้องรุ่นนี้เลยค่ะ แม้ดูผิวเผินอาจเป็นเพียงฝักบัวธรรมดาไม่พิเศษอะไร แต่จริงๆแล้วฝักบัวจาก KUDOS รุ่นนี้มาเป็นเซตโดยทั้งเซตผลิตจาก อี ดี พี เอ็ม หรือพลาสติกเกรด เอ เสริมเส้นใยแก้ว สามารถทนต่อแรงดันน้ำและน้ำอุณหภูมิสูงได้ดี ให้น้ำไหลสูงสุดไม่เกิน เก้า ลิตรต่อนาทีมาพร้อมสายฝักบัวขนาด หนึ่งจุดห้า เมตร หัวฝักบัวมีขนาด หนึ่งร้อยสิบคูณสองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สามารถถอดแยกส่วนเพื่อนำมาทำความสะอาดได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีการรับประกันสินค้าหากเกิดการชำรุดหรือมีเหตุให้ต้องซ่อมแซม ใช้งานได้สบายหายห่วงค่ะ ชุดฝักบัวสีดำสุดเท่รุ่นนี้มาจากแบรนด์ ดี เอ็ม จี ค่ะ มีความพิเศษคือได้นำระบบ Oxygen Injection เข้ามาช่วยเสริมความดันให้น้ำแรงขึ้นกว่าเดิมถึง สอง เท่าตัว ฝักบัวมีความหนาเพียง หนึ่ง เซนติเมตร จึงให้ความรู้สึกเหมือนการถือสมาร์ทโฟน มาพร้อมเกลียวข้อต่อมาตรฐานเศษหนึ่งส่วนสองทั้งชุดผลิตจากพลาสติก เอ บี เอส มีความยืดหยุ่นทนทาน นอกจากนี้ยังทนความร้อนได้สูงถึง หนึ่งร้อยสิบ องศามาพร้อมสายฉีดความยาว หนึ่งจุดสอง เมตร รองรับแรงดันสูงสุด สิบห้า บาร์ ซึ่งสายนี้สามารถใช้ได้ทั้งกับฝักบัวและสายฉีดชำระค่ะ บ้านไหนเป็นแบบครอบครัวใหญ่และต้องการฝักบัวแรงดันสูงที่สามารถใช้ได้ทั้งแบบ rain shower ที่ให้ความรู้สึกสบายตัวราวกับได้อาบน้ำอยู่ท่ามกลางสายฝน และ hand shower ที่สามารถบังคับทิศทางได้เอง ขอแนะนำให้ใช้ฝักบัวแรงดันรุ่นนี้จากแบรนด์แฟบค่ะ รุ่นนี้มีน้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยสามสิบสาม กรัมมาในขนาด หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ผลิตจากสเตนเลสทนทานสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นได้โดยไม่ละลาย ทั้งยังมีดีไซน์ทันสมัยเข้ากับห้องน้ำทุกสไตล์อีกด้วยค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด